เวตาลเรื่องที่ 5 เวตาลเริ่มด้วยสำเนียงอ่อนโยนว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ พระองค์ทรงปัญญายิ่งล้น หาผู้เสมอมิได้ในสังคมก็จริง พูดได้เท่านั้นเอง พระราชาทรงจับย่ามกระชาก เวตาลแกล้งร้องครวญคราง เหมือนได้รับความเจ็บปวด ครั้นหยุดร้อง ก็เล่าต่อไปด้วยสำเนียงแจ่มใสว่า พลันทีละ ผู้เป็นพระราชา ซึ่งประชาชนนับถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ดำรงธรรมทุกประการ แต่กระนั้นในบ้านเมืองของพระองค์ก็มีโจรออกปล้นชาวบ้านเพิ่มขึ้นอย่างมาก แม้นทางการจะจัดการเพิ่มกำลังพลเพื่อปราบปรามแล้วก็ตาม ด้วยเหตุนี้พระราชาจึงตัดสินใจปลอมพระองค์เป็นโจร สวมชุดผ้าป่านมอซอ พกดาบเล่มเดียว และเสด็จแต่เพียงผู้เดียว ออกไปในคืนมืดมิด เพื่อตามหาซ่องโจรที่ชาวเมืองต่างหวาดกลัว พระลันทีละเดินไปในพระนครอันเงียบ จนเกือบชั่วโมงหนึ่ง ก็ไม่ได้พบปะผู้ใด แต่เมื่อเดินเข้าไปจนถึงตอกแห่งหนึ่งหลังหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่อยู่แห่งพ่อค้า พระองค์ก็ได้พบกับโจรคนหนึ่ง ซึ่งลุกขึ้นมาจากที่มืด อันมีที่นั่งกำบังอยู่แล้ว ถามไถ่พระองค์ว่า พระองค์คือผู้ใด พระราชาจึงตอบกลับว่า ข้าเป็นขโมย แล้วเจ้าล่ะเป็นอะไร ชายผู้นั้นก็ตอบว่า ข้าก็เป็นขโมยเหมือนกัน เช่นนั้นเราจงไปด้วยกันเถิด พระราชาจึงเดินตามสหายโจรไปตามทาง ในคืนนั้น พระราชาได้ให้ความร่วมมือกับโจรผู้เป็นสหาย ในการกระทำการโจรกรรมจนได้ทรัพย์สินมาเต็มย่าม โจรจึงแจ้งแก่พระราชาว่า เราได้ทรัพย์มามากแล้ว บัดนี้เราจะกลับไปที่ซ่อนของเรา อันเป็นที่ที่พวกเราคอยการเลี้ยงเหล้าฉลองอยู่ พระราชาได้ยินดังนั้นก็ดีใจที่จะได้ติดตามไปเห็นความลับในซ่องโจร ทั้งสองก็พากันเดินทาง ผ่านประตูกรุง ผ่านป่าช้า และเข้าสู่ถ้ำในป่าลึก ในระหว่างที่เดินทางมานั้น สหายโจรได้สอนและกระทำสัญลักษณ์ส่งสัญญาณในจุดต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าเป็นโจรเช่นเดียวกัน พระราชาก็ได้สังเกตทางเดินและจำเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆไว้ทุกประการ ทั้งยังทรงแอบถางต้นไม้เอาไว้ เพื่อให้รู้ทางเข้าซ่องโจรในถ้ำลึกอีกด้วย พระราชาในคราบโจรได้เดินตามสหายโจรเข้าไปในห้องต่างๆ ที่อยู่ภายในซ่องโจร ก็พบโจรเป็นอันมาก ที่เตรียมตัวสำหรับความสำราญและการเลี้ยงในค่ำคืน บางคนกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าที่เปรอะเปื้อน บางคนก็ล้างเลือดจากมือและเท้าของตน พระราชาคิดยินดีในใจที่พระองค์ได้ปลอมพระองค์ได้อย่างแนบเนียน ไม่มีใครในหมู่โจรที่จำพระองค์ได้ แม้นข้าราชการผู้เป็นกองตระเวนป้องกันโจร ที่กลับเป็นโจรอยู่ในสำนักโจรนั้น ก็ไม่ได้สงสัยในการปลอมตัวของพระองค์เลย พระองค์เห็นว่าคนในราชการของพระองค์เป็นโจรเสียเอง จึงไม่แปลกใจที่การโจรกรรมในพระนครจึงไม่สงบลงเลย ฝ่ายโจรซึ่งเป็นสหาย พาพระราชาเพื่อเข้าไปในซ่องโจรคืนนั้น ก็ทรงเห็นได้ว่าหมู่โจรทั้งหลายได้ต้อนรับเขาอย่างดี และเขานี่เองที่เป็นนายซ่องโจร เมื่อถึงเวลางานเลี้ยงเริ่มขึ้น ต่างคนก็นั่งพูดคุยถึงทรัพย์ที่ไปออกปล้นมาได้ กินอาหารและดื่มสุราอย่างครื้นเครง ครั้นเมื่อได้กินเลี้ยงกันร่วม 2-3 ชั่วโมง โจรบางคนก็ง่วงหลับ เพราะว่าเมาสุรา บางคนก็โอนเอนนอนอยู่เนื่องจากฤทธิ์ฝิ่นและกัญชา อีกครู่หนึ่งไม่นานนัก หญิงที่เป็นบ่าวรับใช้ของพวกโจร ได้เดินเข้ามา และเมื่อนางเห็นพระราชา หญิงนั้นก็จำได้ จึงกล่าวว่า เหตุใดพระองค์จึงเข้ามาอยู่ในที่บาปเช่นนี้ พระองค์รีบเสด็จหนีไปเสียเถิด ถ้าไม่เช่นนั้น คนเหล่านี้อาจจะตื่นขึ้นมาประหารชีวิตพระองค์เป็นแน่ พระราชาตอบนางไปว่า เราไม่รู้จักทาง จงนำทางเราไปเถิด นางรับใช้จึงช่วยนำทางเพื่อพาพระราชาเสด็จหนีไปได้ในคืนนั้น เมื่อพระราชาเสด็จกลับถึงวัง ก็ได้ปลดเครื่องปลอมพระองค์ออก ยังไม่ทันไรนั้น พวกพ่อค้าในพระนครก็ชุมนุมพากันไปเข้าเฝ้าอีกครั้งหนึ่ง โดยกราบทูลว่า ในกลางคืนมีการโจรกรรมใหญ่มากกว่าที่เคยเสียอีก พระราชาจึงรับสั่งว่าให้พ่อค้าออกจากที่เฝ้าไปเถิด และสาบานว่าครั้งนี้จะทำลายพวกโจรบาปเสียให้หมดสิ้น พระราชาได้สั่งทหารธนูเตรียมตัวไว้สำหรับราชการลับ และเมื่อข้าราชการที่เคยพบในซ่องโจรมาเข้าเฝ้า หรือทรงทอดพระเนตรเห็นข้าราชการเหล่านั้นที่ใด ก็จะให้ลอบแอบจับตัวเอาไปประหารชีวิตเสีย ในคืนนั้น พระราชาประมาณเวลาที่พวกโจรน่าจะเที่ยวทำการชิงทรัพย์เสร็จ และกำลังนอนอยู่ในซ่องของโจร พระองค์เร่งเตรียมอาวุธ และออกนำหน้าทหารหลวง จากพระนครไปยังที่อยู่ซ่องแห่งโจร ทางฝ่ายพวกโจรนั้น เมื่อพบว่าโจรคนใหม่ได้แอบหลบหนีไปตอนกลางคืน ก็เกิดความสงสัย และก็สืบรู้ตัวว่าอาจจะมีภัยมาในคืนนี้ จึงคิดจะต่อสู้กันในคืนนี้ ร่วมกันกับหัวหน้าโจร เหล่าโจรที่ได้ลอบซุ่มดูอยู่ในคืนนั้น ก็ได้เห็นพระราชา เดินทางนำทหารตรงมายังที่อยู่ของตน พระราชาที่คิดว่าเหล่าโจรน่าจะกำลังหลับจึงประมาท เกิดเสียทีให้แก่โจร เพราะว่าพวกโจรได้เตรียมการไว้ก่อนแล้ว พวกโจรที่ซุ่มอยู่ได้ปรี่เข้าตีทหารหลวง โดยไม่ทันตั้งตัว ทหารหลวงพากันแตกตื่นหนีไป พระราชาเมื่อเห็นว่าจะเสียทีก็เสด็จหนีกับเขาด้วย แต่นายโจรก็เร่งวิ่งตามไป จึงเกิดการต่อสู้กันระหว่างนายโจรและพระราชา ด้วยฝีมือทั้งสองนั้นสูสีกัน จึงสลับเป็นฝ่ายรุกและฝ่ายรับกันไปมา แต่แล้วในท้ายที่สุด นายโจรก็พลาดเหยียบหินแล้วล้มลง พระราชาได้ทีก็เลยกระโจนจับนายโจรนำมือไพล่หลังมัดไว้ พวกโจรเหล่านั้น เมื่อเห็นนายโจรล้มลงก็พากันวิ่งหนีไปกันหมด พระราชาได้นำนายโจรกลับมายังวัง และรับสั่งให้คุมตัวนายโจรมาอาบน้ำชำระร่างกายให้หมด แต่งเสื้อผ้าอย่างดี และให้ขึ้นนั่งบนหลังอูฐ มีผู้จูงไปตระเวนรอบพระนคร โดยให้มีผู้เป่าประกาศนำหน้าไปว่า คนคนนี้คือโจร ซึ่งลักลอบปล้นสะดมเมืองเรา ให้ประชาชนทั้งหลายมาประชุมเย็นวันนี้ เพื่อจะได้รู้ว่าโทษแห่งการก่อกรรมทำบาปจะได้รับโทษอย่างไร และจะได้จำเป็นตัวอย่างให้คนทั้งหลายระวังตัว และกลับตัวกลับใจ พระราชาได้สั่งไว้ว่าเมื่อดำเนินการเดินประจานเสร็จแล้ว ให้ดำเนินการประหารชีวิตโจร โดยกางแขนขาและตอกตะปูที่มือและเท้า หากอยากได้กินสิ่งใดก็ป้อนให้กิน เพื่อที่จะได้มีชีวิตทนทุกข์ต่อไป แล้วเมื่อใกล้ตาย ให้หลอมทองคำเทลงไปในคอ จนกว่าโจรจะตายไป เมื่อถึงเวลาเย็น ผู้คุมก็พาตัวโจรไปเพื่อดำเนินการด้วยวิธีที่พระราชากล่าวไว้ แต่เผอิญขบวนได้ผ่านไปยังเรือนเศรษฐีผู้หนึ่ง ซึ่งมีทรัพย์มาก เศรษฐีนั้นมีลูกสาวผู้งดงามชื่อนางโสภินี บิดาได้สงวนนางไว้ไม่ให้ชายใดได้เห็น เนื่องด้วยเคยมีผู้ที่รู้เรื่องการหน้า ได้ทำนายไว้ว่า นางโสภินีจะเป็นนางงามที่คนชมทั่วทั้งพระนคร แต่นางจะไม่ได้สามีโดยการวิวาห์ หากจะไม่ที่ฆ่าตัวตายในกองเพลิงเผาศพผัว ตั้งแต่นั้นมาพระบิดาก็ไม่ให้ใครได้เจอนางอีกเลย ด้วยเกรงว่าลูกจะเป็นไปอย่างคำทำนายนั้น ในระหว่างที่ขบวนแห่นายโจรได้ผ่านบ้านเศรษฐี ขณะนั้นนางโสภินีก็ได้สบตาและเห็นลักษณะงดงามของนายโจร นางรู้สึกดังถูกสายฟ้าฟาด หลงรักโจรขึ้นมา จึงเร่งแจ้งบิดาให้ไปขอพระราชาให้ปล่อยโจรนั้นเถิด บิดาก็ตกใจ และแจ้งกับลูกสาวว่าโจรนั้นทำความชั่ว ขโมยทุกประเภททั้งพระนคร พ่อไม่สามารถจะทูลขอให้ทรงปล่อยโจรนี้ได้ นางได้แสดงอาการทุบอก ร้องไห้กล่าวกับบิดาว่า ให้ดำเนินการถวายสมบัติทั้งหลายของเราให้หมด ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้โจรนั้นมา ข้าพเจ้าจำจะต้องสละชีวิตตนเองเสียแล้ว ว่าแล้วร้องไห้ลั่นปานจะขาดใจ เศรษฐีเห็นบุตรสาวเป็นดังนั้นก็ทนไม่ได้ จึงเข้าไปทูลพระราชา แจ้งความประสงค์ ขอถวายทรัพย์สินเงินตาและขอประทานโทษ โดยขอให้นายโจรได้หลุดพ้นจากพระราชอาญาเสียเถิด พระราชาก็แปลกใจว่าคนบ้าหลุดเข้ามาในพระราชวังได้อย่างไร และก็แจ้งแก่เศรษฐีว่า โจรคนนี้ชั่วช้ายิ่งนัก ถ้าจะปล่อยตัวเพื่อพ้นโทษนั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด และไล่เขากลับเรือนไป บิดาของนางโสภินีจำต้องมาแจ้งข่าวแก่บุตรสาวว่า ไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่นางประสงค์ ด้วยโจรนั้นมีโทษหนักหนาและจะต้องโทษประหารชีวิตแล้ว ฝ่ายเจ้าพนักงานผู้คุม เมื่อพานายโจรตะเวนไปรอบ ก็พาไปนอกประตูพระนคร และจัดการลงโทษตามพระราชากำหนด นายโจร ทนเจ็บปวดในการทรมาน โดยไม่แสดงอาการทุกข์ใดๆออกมา แต่เมื่อมีผู้เล่าให้ฟังถึงนางโสภิณีและการกระทำของนางและบิดานาง นายโจรก็อดใจไว้ไม่ได้ ร้องไห้ ขึ้นด้วยเสียงอันดัง อีกคู่หนึ่งก็หยุดร้องไห้ และกลับหัวเราะด้วยน้ำเสียงอันดัง ผู้คนก็พากันแปลกใจ ที่นายโจรหัวเราะเหมือนนึกอะไรสนุก และคู่เดียวก็ร้องไห้ อย่างไรก็ตาม สุดท้ายนายโจรก็ได้รับการลงโทษโดนประหารชีวิตไป เมื่อนางโสภิณีได้รับข่าว ว่านายโจรที่นางรักใคร่ได้ตายไป ก็เสียใจอย่างมาก และมีความคิดที่จะเผาตนเองในกองเพลิง นางได้จัดเตรียมสถานที่ และเตรียมเชื้อเพลิงไว้ นางได้นำศพนายโจร มาชโลมน้ำมันให้สะอาด แต่งเสื้อผ้าให้ใหม่ วางศพนายโจรบนกองเชื้อเพลิง นางโสภิณี ก็ได้วิงวอนกับเทพเจ้า ขอให้นางและสามีได้อยู่ด้วยกันในสวรรค์ จากนั้น นางก็สั่งให้คนจุดไฟ และนางก็เข้าไปในกองเพลิง ถูกเผาไปพร้อมกับศพของนายโจร ฝ่ายเศรษฐีผู้เป็นบิดา เมื่อบุตรสาวถึงแก่ความตาย ก็จัดให้ช่างเหล็ก ทำเหล็กคมขึ้นมาอันนึง รูปเหมือนพระจันทร์ครึ่งซีก คมเหมือนมีดโกน มีขนาดพอดีกับคอของตน ปลายสองข้างมีโซ่ร้อยยาว เพื่อให้เท้ายันได้ เศรษฐีผู้เป็นบิดา ได้กระแทกขา ไปด้วยกำลังแรง แล้วศีรษะของเขาก็ขาดตกกลิ้ง ตายตามบุตรสาวไป เวตาลเล่ามาถึงตรงนี้ ก็หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง และพระธรรมวัตรพระราชบุตรก็ได้ทูลถาม พระราชาวิกรมาทิตว่า นายโจรหัวเราะด้วยเหตุใด พระราชาไม่ทันคิด ทรงตอบพระราชบุตรว่า หัวเราะหญิงสาวที่บ้าเหลือเกินนั่นแหละ เวตาลกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงปล่อยข้าพเจ้าจากย่ามอันไม่เป็นสุขนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ความเข้าใจของพระองค์นั้นผิดเสีย แล้วถ้าข้าพเจ้าไม่อธิบายก่อนที่จะกลับไปยังต้นอโศก พระราชบุตรก็จะทรงเข้าใจผิด ว่าเหตุใดนายโจรจึงร้องไห้ และเหตุใดจึงหัวเราะ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะทูลชี้แจงเสียก่อนจะทูลลาไป เหตุที่นายโจรร้องไห้นั้น เพราะไม่เห็นทางอันใด ที่จะได้ร่วมเรือนกับนางโสภิณี แม้นางจะสละทรัพย์และสิ่งทั้งหลายเพื่อช่วยชีวิตเขา และนายโจรก็หัวเราะ เพราะเห็นเป็นสิ่งที่แปลกที่สุด ที่นางเริ่มมารักตน ในเวลาที่ชีวิตของนายโจรจวนจะสิ้นอยู่แล้ว พระองค์ได้ทรงตอบปัญหาเนื่องในเรื่องที่ข้าพเจ้าเล่าถวายนี้แล้ว แม้จะตอบอย่างโง่เขลา ก็เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าได้กลับคืนไปยังต้นอโศก ตามคำสัญญาที่มีไว้ต่อกัน เมื่อพระวิกรมาทิต ทรงรู้ว่าเวตาลจะหนี จึงรีบปิดถุงย่ามและหนีบไว้แน่น แต่ก็ไม่มีประโยชน์อันใด เวตาลหลุดออกจากย่ามโดยง่ายตามเคย และหัวเราะก้องฟ้ากลับไปยังต้นอโศกดังเดิม